รินรัตนคุณศาสตร์นะครับ อันดับหกยูกิและอันดับเจ็ดมะหมิวครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญ lady เชิญครับ
Ready Open ครับ ซาร่า โอ เอส อันดับหนึ่ง
ได้ทุกคนไหมเนี่ย
ได้ทุกคนไหม มีเป็ดเจ็ดคันเหรอ
อ่ามีเจ็ดคันได้ทุกคนนะครับ
ได้ทุกคนเลยครับ
นักแข่ง lady ที่แข่งรุ่นนี้ครับเชิญครับ เปลี่ยนผู้มอบใคร
ครับผู้มอบนะฮะขอเรียนเชิญคุณนาวินนะครับนักทำเกวียนนะครับรองผู้แทนภาคอีสานครับให้เกียรติในการมอบรางวัลรุ่น Lady ด้วยนะครับ
พี่ตุ้ยครับ
พี่ตุ้ยของเรานั่นเองนะครับ ตัวแทนจาก สมาคม แข่งรถแห่งประเทศไทย
ได้ทุกคนครับ มาครับคนที่ให้แข่งรุ่น อันนี้ผลมา
เก้าครับ
เจ็ดคัน
เออมาเจ็ดคันแต่ชื่ออันดับแปดอันดับเก้าไม่มีชื่อมา
ครับ ไม่มีชื่อครับมาเลยครับ
มีมีเก้าคนไหมมาเลยครับมาเลยมาเลยมาหมดเลยครับ
อ่า ได้ครับนักแข่ง
ได้หมดเลยครับมาเลยมาเลย
นักแข่งที่รุ่นนี้มาเลย
ที่แข่งที่แข่ง Lady ครับเชิญครับ เก้าคันเก้าท่าน
ถูกไหม
ถูกครับถูกนะ
ครับผมครับ
ที่แปดน้องอะไรนะน้องอะไร
ครับผมโอเค เนาะ
หนูหนิง
ไอ้หนูมิง ไอ้หนูมิง
ไอ้หนูมิงเออ เออ
เดโรในวางนะครับเสียงเราก็ไม่มีละ
อ๋อเอโดโรในวังโอเคอ่ะอันดับแปดอันดับแปดนะฮะไอ้หนูมิ้งครับ ทางนี้เลยซ้ายมือ อันดับแปดนะครับไอ้หนูมิ้งนะครับ
เอเดโรในวัง
เอโดโรในวังรับเหรียญนะครับแสดงความยินดีด้วย อันดับเจ็ดมะหมิว
โอ้ ได้ ทำไมแป๊บเดียวได้สองเหรียญแล้วอ่ะ
อันดับเจ็ดมะหมิวครับ
อ้าวโอ้ย
เดี๋ยวงง
ไปขี่ตอนไหนเนี่ย
ไปขี่ต้นไหน
พนักงานผมไปขี่ตอนไหนเนี่ย
เห็นชงกาแฟอยู่
ชงกาแฟอยู่
อ่ะอันดับหกยูกิครับ น้องยูกิอันดับหกนะครับ อันดับห้าแพรวริน อันดับสี่ Dream ดี พี นะครับ อันดับห้าแพรวรินก็ได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทอันดับสี่ Dream ดี พี ก็ได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลนะครับ